มีคนเขาแต่งตัวไปไหนน่ะ เพนด้า อะแต่งตัวไปไหน แต่งตัวนอนเหรอ เออเหอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็แต่งตัวนอน วันนี้นอนทั้งวัน แม่ไปทำงานข้างนอกด้วยไง นางก็นอนบางทีก็นางก็รู้เรื่องนะ แต่ไม่กินข้าว ต้องป้อนเมื่อกี้แม่เพิ่งจะป้อนข้าว ฮะ อร่อยไหมลูก แพนด้า แพนด้าครับ อร่อยไหมครับ เอ้ยคุณแม่ป้อนข้าวอร่อยไหมแต่เขาชอบให้ป้อนข้าวอะทุกคน แพนด้าน่ะ นางก็จะรอนะเพราะนางไม่ค่อยกินนะอาหารเนี่ยคือ เทไม่ค่อยกินหรอก นี่แหละ เอาใจยากนะแมวเด็กน้อยอะแมวกินยากเลย ไม่จะสรรหาอะไรให้กินแล้ว โอ้โหแต่งตัวนอนนั่นเนี่ยโอ้โห ดูดู เด็กน้อยนี่น่ะ อะคุยกับแม่มั่งสิ อะคุยกับเพื่อนๆมั่งสิ เพื่อนๆเขาคิดถึงแพนด้า แพนด้าคิดถึงเพื่อนๆไหม คิดถึงไหมลูก คิดถึงไหมครับ ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามแพนด้าด้วยนะครับ ฝากกดหัวใจให้แพนด้าด้วยครับ แพนด้ารักทุกคนครับ เพื่อนๆมีคำถามอะไรอยากถามแพนด้าไหมแพนด้าตอบได้นะครับ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ไหม ด้าตอบได้เปล่า ได้นะเห็นไหม